ครับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมแชมป์ขายมีดครับมาแจ้งอัปเดตสินค้าเข้าใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นการแจ้งอัปเดตสำหรับมีดอรัญญิกอยุธยานะครับอ่าที่มีบางรุ่นที่ขาดตลาดไปขาดหายไปนะตอนนี้ก็จะเป็นแจ้งอัปเดตครับว่าอาจจะมีรุ่นที่ขาดตลาดไปเข้ามาเติมสต็อกนะครับแล้วอาจจะมีรุ่นใหม่เข้ามาบ้างนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะพาท่านท่านไปชมกันนะครับว่ามีรุ่นไหนมากันบ้างนะครับสำหรับรุ่นแรกนะครับจะเป็นมีดสปาร์ต้าอรัญญิกขนาด สิบห้า นิ้วนะครับอ่ามีของเข้ามาแล้วครับใหญ่ๆยาวๆเลยครับท่านใดครับชอบทรงสปาร์ต้าดุดันหลังหยักแบบนี้นะครับจัดได้เลยนะมีคลิปรีวิวตัวเต็มอยู่นะครับท่านใดสนใจครับสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับราคาเดิมและยังแถมฟรีฝักหนังให้นะครับรุ่นที่สองครับจะเป็นมีดมาเชเต้อรัญญิกขนาด สิบห้า นิ้วนะครับอ่ามีดมาเชเต้อรัญญิกขนาด สิบห้า นิ้วนะครับท่านใดนะครับที่ชอบมีดทรงมาเชเต้ขนาดยาวๆ สิบห้า นิ้วนะครับจัดได้เลยครับขาดตลาดไม่นานช่วงหนึ่งนะครับตอนนี้มีของเข้ามาแล้วนะครับราคาอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ บาทส่งฟรีนะครับแถมฟรีฝักหนังนะครับอ่าด้ามเป็นไม้ประดู่ด้ามประกบ full tang อย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับอ่าท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยดูคลิปรีวิวตัวเต็มครับสามารถย้อนไปดูในช่องของผมก่อนได้นะครับรุ่นที่สามนะครับจะเป็นมีดปาลังอรัญญิกนะครับขนาด สิบห้า นิ้วนะครับอ่าล็อตนี้มีปาลัง สิบห้า นิ้วเข้ามานะครับท่านใดครับที่ชอบทรงปาลังที่ขนาด สิบห้า นิ้วยาวนี้จัดได้เลยครับมีคลิปรีวิวอยู่ครับท่านใดที่ยังไม่เคยดูสามารถไปย้อนชมดูก่อนได้นะครับ ในส่วนของมีดยาวนั้นผ่านไปแล้วนะครับต่อไปเรามาดูมีดสั้น สิบสอง นิ้วกันบ้างนะครับมีดขนาด สิบสอง นิ้วครับก็จะมีมาเชเต้อรัญญิกขนาด สิบสอง นิ้วนะครับอ่าตัวนี้ก็ขนาดกระทัดรัดกระชับมือครับสั้นกว่า สิบห้า นิ้วลงมานะครับราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีครับแถมฟรีฝักหนังนะครับมีคลิปรีวิวตัวเต็มอยู่นะครับท่านใดที่ยังไม่เคยดูก็สามารถย้อนไปดูได้เช่นเดิมนะครับ อ่า สิบสอง นิ้วกระทัดรัดสวยงามเลยนะครับ ในส่วนของมีดมาเชเต้ครับทั้งขนาด สิบสอง นิ้วและ สิบห้า นิ้วนะท่านสามารถเลือกได้ตามที่ท่านชอบนะท่านถนัดขนาดไหนครับท่านใช้งานหนักอะไรยังไงนะครับอยู่ที่สรีระตามความชอบท่านนะครับสามารถเลือกได้เลยนะครับก็ต่างกันอยู่พอสมควรนะครับต่อไปเป็นมีดสปาร์ต้านะครับขนาด สิบสอง นิ้วนะครับมีขนาด สิบห้า นิ้วไปแล้วครับขนาดสั้น สิบสอง นิ้วก็มีครับท่านใดที่ชอบขนาดสั้นๆกระทัดรัดพอดีมือครับสามารถจัดได้เลยครับมีคลิปรีวิวตัวเต็มอยู่นะครับอันนี้เมื่อเปรียบเทียบกับขนาด สิบห้า นิ้วนะครับก็อยู่ที่ท่านชอบตามความเหมาะสมว่าท่านใช้งานอะไรยังไงนะครับตามสรีระร่างกายและพละกำลังของท่านนะครับเลือกตามที่ท่านถนัดที่ท่านชอบได้เลยนะครับสุดท้ายของช่วงนี้นะครับก็จะคือมีดเหล็กผานรถไถครับรอบนี้มีทรงหัวบัวนะครับทรงหัวตัดของหมดชั่วคราวนะครับผลิตไม่ทันต้องขออภัยด้วยครับมีทรงหัวบัวแต่สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับท่านใดสนใจก็สามารถทำการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับมีคลิปรีวิวตัวเต็มอยู่ครับท่านใดยังไม่เคยชมก็สามารถย้อนไปรับชมรีวิวการทดสอบก่อนได้นะครับ แน่นอนครับว่าถ้าหากพูดถึงมีดอรัญญิกอยุธยาแล้วนะครับที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือมีดเหน็บนะครับอ่ามีดเหน็บนะครับมีรอบนี้มีมาทั้งหมดสี่ขนาดครับเริ่มจาก สิบสอง นิ้วจัมโบ้นี่นะครับเพิ่งปล่อยคลิปรีวิวไปไม่นานนี้เองนะครับท่านใดครับชอบมีดเหน็บใหญ่ๆท้องใหญ่ๆสันหนาๆไว้ลุยงานหนักนะครับจัดได้เลยครับทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยดูคลิปรีวิวตัวเต็มครับสามารถย้อนไปดูในช่องผมก่อนได้นะครับรุ่นต่อมาครับเป็นมีดเหน็บอีกรุ่นที่ขายดีไม่แพ้กันเลยครับคือมีดเหน็บขนาด สิบเอ็ด นิ้วครับอ่าขนาดกำลัง ขนาดกระชับพอดีมือครับใช้งานเล็กน้อยได้หมดเลยนะครับเล็กใหญ่สามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับอย่างอิงราคาเดิมสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีแถมฟรีฝักหนังอยู่นะครับท่านใดชื่นชอบก็สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับมีทั้งคลิปรีวิวและคลิปทดสอบอยู่นะครับในส่วนของมีดเหน็บขนาดสิบนิ้วครับอ่าขนาดพกพาเล็กนะครับเป็นขนาดกลางนะครับสามารถใช้งานได้จิปาถะตัดหั่นปัดเฉือนฟันไม้ตัดไม้ก็สามารถใช้ได้ครับยังอิงราคาสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีแถมฟรีฝักหนังอยู่นะครับมีทั้งคลิปรีวิวและคลิปทดสอบนะครับและสุดท้ายนะครับคือมีดเหน็บขนาดเก้านิ้วนะครับอ่าเป็นรุ่นใหม่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับขนาดเก้านิ้วขนาดเล็กนะครับใช้งานพกพาตัดอ่านปัดเฉือนฟันเล็กน้อยได้นะครับรุ่นนี้ยังไม่มีคลิปรีวิวครับแต่เดี๋ยวจะออกมาเร็วๆนี้นะครับท่านใดสนใจครับสามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับมีดเหน็บขนาดเก้านิ้วรุ่นนี้นะครับมีฝักหนังแถมให้นะครับผมโอเคครับผมขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปนะเกี่ยวกับการแจ้งอัปเดตมีดอรัญญิกอยุธยาสำหรับเดือนมกราคมต้นปีนี้นะครับมีมีดหลายรุ่นนะเข้ามาทดแทนสำหรับรุ่นที่ขาดตลาดไปครับบางรุ่นที่ท่านรอคอยก็สามารถทำการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับย้ำว่าอย่าคิดนานนะครับเดี๋ยวสินค้าจะหมดซะก่อนนะครับมีทั้งมีดสปาต้ามีดมาเชเต้มีดเหน็บแล้วก็มีมีดรุ่นใหม่บางรุ่นเพิ่มเข้ามานะครับบางรุ่นที่ยังขาดตลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับท่านใดครับสนใจสามารถสั่งซื้อมาได้ที่เพจแชมป์ไนท์ช็อปครับหรือเพจมีดอรัญญิกอยุธยานะครับขอย้ำนะครับว่าทุกเล่มนะครับมีดทุกเล่มมีฝักหนังแถมให้ครับเป็นฝักหนังแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมีดขนาดสิบสองนิ้วมาเชเต้มีดเหน็บอรัญญิกขนาดนี้ก็มีฝักหนังแถมให้นะครับหรือว่าจะเป็นมีดยาวขนาดสิบห้านิ้วก็มีฝักหนังแถมให้เช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมแชมป์ขายมีดก็ต้องขอตัวลาและขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมผมมาโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ